เรามาดูกันว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดคอยปกปักรักษาคุ้มครอง และคุณจะได้รับพรใดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นภายในปี 67 นี้นะคะ งานนี้จะไม่ให้เห็นหน้าไพ่นะ แล้วเดี๋ยว <laughs> มาเล็งกันว่าจะเป็นใบไหนนะคะ อันนี้เป็นใบที่1นะ 2 3 4 5 ใครอยากเลือกกองไหนเลือกไว้ในใจได้เลย แล้วเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วคุณจะได้รับพรใดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นนะคะ มาดูหน้าไพ่กัน เทพพระอังคาร แน่นอนว่าคนที่เลือกกลุ่มที่1กองที่1นะคะ มีสิทธิ์ที่คุณจะเป็นผู้ที่บูชาบูรพกษัตริย์ เช่น ท่าน รัชกาลที่5กรมหลวงชุมพร หรือว่าแม้แต่รัชกาลที่9อาจจะเป็นบูรพกษัตริย์ในถิ่นกำเนิดของคุณก็ได้ อย่าง ถ้าเป็น โซนอีสานก็จะเป็นย่าโมอย่างนี้เนาะ หรือจะเป็นพญาพิชัยพระนเรศวรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ คุณมีบุญสัมพันธ์กับบูรพกษัตริย์นะคะ ก็แนะนำว่าไปกราบสักการะขอพรท่านนะ แล้วก็เวลาทำบุญทำกุศลก็อย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับท่านด้วย ท่านจะช่วยเหลือคุณช่วยแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่คุณได้พบเจอโดยเฉพาะเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของคนนะคะ มาดูกันว่า นอกจากบุรพกษัตริย์แล้วคุณยังมีความสัมพันธ์กับ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณบ้างในกองที่1นะคะ เดี๋ยวจับแบบเบสิกก่อน3ใบเนาะ ติดมา3เลย โอ้โห แน่นอนว่าพระพิฆเนศนะ ใครที่ไหว้พระพิฆเนศอยู่นะคะ จะได้รับพรจากท่านแน่นอนนะ แล้วก็ ช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมาหรือเปล่าอาจารย์จำน่าจะเดือนที่แล้วอะที่มี วัน พิฆเนศจตุรถี <laughs> น่าจะเรียกถูกนะ ใครที่มีการบูชาสวดมนต์ทั้งอามิสบูชาแล้วก็ปฏิบัติบูชาต่อองค์พระพิฆเนศนะคะ คุณเตรียมได้รับพรได้เลยพรที่คุณขอไว้ จะให้ บรรดาในเรื่องของปาฏิหาริย์ต่างๆ ความสำเร็จความสุขรวมถึงโชคลาภด้วยนะคะ นิดนึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือท่านบอกว่าคุณช่วงนี้ ช่วงที่ก่อนจะถึงสิ้นปีเนี่ย คุณอาจจะ ประสบกับภาวะที่ไม่ได้ดั่งใจ อาจจะเจอเรื่องของคนเรื่องของงานเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่มันทำให้เรา เดือดเนื้อร้อนใจโมโห นะคะ อาจจะมีถึงอาฆาตมาตร้ายกันด้วย ฉะนั้นให้ตั้งจิตดีๆ ตั้งสติดีๆ เกิดอะไรขึ้น ก็ขอให้ปล่อยผ่านแล้วก็อโหสิกรรมต่อกันนะคะ อีก 30-40 ปีข้างหน้าไออย่างรุ่นอาจารย์เนี่ยอาจารย์40ละอีกไม่เกิน40 ปี50 ปีก็ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ละ ไม่รู้ว่าใครมาดูจะอายุเท่าไหร่แต่ว่า หากอภัยกันได้ก็อภัยไปเถอะค่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องมาผูก ให้มันเกิดความอาฆาตพยาบาทเนาะเราจะทุกข์เปล่าๆและแทนที่จะได้รับ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันกลายเป็นว่าพลังงานตรงนั้นมันไปบล็อก ทำให้ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดมันไม่เกิดนะคะอันนี้ครูไพ่ท่านแนะนำมาว่าให้รักษาสภาวะใจในเรื่องเหล่านี้เนาะแล้วก็ตัวคุณเองอะค่ะบางท่านอาจจะมีเลี้ยงกุมารทองด้วยน้องกุมารทองให้คุณนะ ให้คุณให้ประโยชน์อะค่ะก็ ยังอยู่คอยดูแลคุณหมายถึงคอยดูแลรับใช้ในสิ่งที่คุณ ให้เขาทำอะนะคะ อุทิศบุญกุศลให้เขาด้วยนะ ขนมอะไรอย่าให้ขาดเพราะว่าถ้าคุณสปอยเขาเยอะๆเนี่ยเขาจะยิ่งทำให้คุณ ประสบในสิ่งที่คุณร้องขออะค่ะ ก็สรุปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคนกองที่1จะมีบูรพกษัตริย์นะคะแล้วก็พระพิฆเนศ รวมถึงใครที่เลี้ยงกุมารทองก็จะมีเป็น รูปแบบของกุมารทองคอย ดูแลรักษาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะ เรามาดูกันว่าพรใดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีบุญสัมพันธ์กับคุณเนี่ยจะมอบให้คุณ ภายในปี67นี้นะคะ มาดูความโชคดีอะไรพรอะไรที่จะได้รับกันนะคะสำหรับคนกองที่1สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะติดขัดนะคะ หาเงินไม่พอจ่ายหรืออยากจะหาเงินมาลงทุนแต่ก็ยังติดเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆ พรที่คุณจะได้รับคือคุณจะได้ช่องทางแนวทางการแก้ไขปัญหานี้อาจจะมาจากคนที่ เป็นญาติพี่น้องคุณ เป็นผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางฝ่ายหญิงหรือคนที่มีพลังงานเพศหญิงสูงๆนะคะเขาจะเมตตาปราณีคุณรวมถึงลูกค้า คนที่รู้จักที่เป็นเพศหญิงด้วยนะคะ เนี่ยเขาจะหยิบยื่นช่องทางการแก้ปัญหาให้กับคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนที่ขอพรพระพิฆเนศไว้อะค่ะหรือคนที่ไหว้พระแม่อุมาค่ะคุณจะได้รับปาฏิหาริย์ในการช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนกองที่1นะ เรามาดูกันว่าคนกองที่2มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ โอ้โห คนกองที่2นี่คือแบบ พลังงานดีมากๆเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณเนี่ยเป็นองค์มหาเทพของฮินดูนะคะ ทั้งพระศิวะและพระแม่อุมาเลยและอาจจะรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอื่นๆด้วยที่ไม่ได้กล่าวถึง คือท่านไม่ได้แสดงตัวแต่ท่านปกปักรักษาคุณด้วยความรักและเมตตาคุณนะคะแสดงว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะคนที่เลือกกองที่2เนี่ย เป็นคนที่น่ารักกับคนอื่นเนาะเรามาดูเพิ่มว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอีกบ้างนะคะคนกองที่2ก็มาทั้งครอบครัวมหาเทพอะค่ะ นอกจากพระศิวะพระแม่อุมาแล้วก็มีพระพิฆเนศท่านมาด้วยนะคะ มีใครที่บูชาหนุมานหรือเปล่า สักหนุมานอะไรอย่างนี้บูชาหนุมานเรื่องของ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับมหาอุดหรือเปล่าต้องขออภัยด้วยนะคะไม่ได้มีความชำนาญด้านของศาสตร์เหล่านั้นเลยเนาะแต่ว่าที่แน่ๆเลยอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณเนี่ยจะช่วยคุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดทำการใดก็ สำเร็จได้อย่างรวดเร็วจะทำให้คุณเป็นคนคิดเร็วตัดสินใจเร็วแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะคะด้วยอะไรด้วยความสามารถของคุณเองด้วยแล้วก็ ด้วย การปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณนะคะจะช่วยในด้านนี้อีกอย่างหนึ่งจะทำให้คุณเนี่ย เป็นที่รักของผู้อื่นน่ะเหมือนเป็นคนใจดีแล้วก็เจอคนที่ใจดีเมตตาปราณีต่อกันสังคมดีเพื่อนดีเพื่อนร่วมงานดีแบบนี้นะคะ สรุปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคนกองที่2นะมีครอบครัวมหาเทพ <laughs> พระศิวะนะคะพระแม่อุมาพระพิฆเนศแล้วรวมถึงผู้ที่บูชาหนุมานด้วยนะคะเรามาดูกันว่าพรใดที่คุณจะได้รับภายในปี67นี้เพิ่มเติมจากที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้บ้างนะคะ สวัสดีนะคะคุณจีน อาจารย์ไลฟ์ไม่ค่อยบอกใครเนาะจริงๆอาจารย์ ต้องใช้สมาธิในการอ่านไพ่เยอะเลยไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ลองดูย้อนหลังได้หรือว่าดูไปด้วยกันเพลินๆได้นะคะมาดูว่าพรที่จะได้รับนะคะของคนที่เลือกกองที่2ภายในปี67ภายในปี2567นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณจะให้พรใดค่ะ ได้ใบเดิมเธอดูสิเมื่อกี้ฉันสับแล้วนะ <laughs> เห็นไหมมีพระแม่อุมาแล้วก็หนุมานเบญจกายได้ใบเดิมเลยเดี๋ยวดูอีกใบหนึ่งนะ พระนารายณ์บรรทมศิลป์เธอมูเทพฮินดูเกือบหมดกรุแล้วนะเนี่ย ถ้ามีแบบว่าพระนารายณ์ขึ้นมาด้วย มีสองกรณีบางคนบูชาพระนารายณ์พระกฤษณะพระวิษณุหรือไม่ก็ มีบุญสัมพันธ์กับองค์อนันตนาคราชหรือองค์พญานาค ตระกูลอื่นๆโดยเฉพาะตระกูลสีเขียวนะคะ อาจารย์จำชื่อตระกูลไม่ได้ พรที่คุณจะได้รับนะนอกจากคุณจะเป็นที่รักของผู้อื่นแล้วนะคะเวลาที่ทำงานตัดสินใจ อะไรต่างๆเนี่ยด้านธุรกิจด้านการลงทุนคุณมีโอกาสที่จะ ได้เขาเรียกอะไรได้กำไรจากการลงทุนพวกหุ้นพวกเทรดบิตคอยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างใบเมื่อกี้ขึ้นมาที่เป็นราชสีห์เนาะแต่คุณต้องมีความรู้ในด้านนั้นๆจริงนะคะ คุณถึงจะ ได้กำไรแน่นอนบางคนมีความรู้จริงโชคไม่เข้าข้างก็ไม่ได้นะแต่ของคุณนะโชคเข้าข้างนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะนอกจากเป็นที่รักของผู้อื่นแล้วทำงานอะไรก็รวดเร็วได้เงินมาจาก งานที่ต้องใช้ความ รวดเร็วในการตัดสินใจงานเซลล์งานขันอาสาใดๆนี่ก็เกี่ยวข้องนะคะได้เหมือนกันคุณจะ คนที่ต้องการขอโชคลาภอะจากองค์พญานาคอะค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากท่านนะ ลองดูตามบุญสัมพันธ์ของแต่ละท่านเนาะ แต่ถ้า การที่ไปแบบได้เลขเด็ดได้อะไรมาแล้วไปซื้อเนี่ยก็พิจารณาตามความเสี่ยงที่ตัวเองสามารถรับได้นะถ้าเกิดแบบว่าไปลงทุนทุ่มซื้อแล้วมันเกิดไม่ได้ขึ้นมาอาจารย์ไม่รับผิดชอบด้วยนะ <laughs> อันนี้ไกด์ไลน์เฉยๆนะคะแล้วแต่บุญบารมีของใครเนาะอันนี้คือ พรที่จะได้รับในปี67เตือนเรื่องสุขภาพนะถ้าช่วงนี้ใครโหมงานหนักไม่ได้พักผ่อน รู้ตัวเองนะคะกินเป็นเวลาหรือเปล่านอนเพียงพอไหม แล้ว ถ้าฝืนไปเยอะๆเนี่ยมีโอกาสที่จะ แอดมิดเข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะให้หันมาดูแลสุขภาพ ก่อนนะ เลือกสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าต่อให้คุณเลือกเงินเลือกความรักเลือกงานอะไรก็ตามเป็นอันดับหนึ่งอะถ้าสุขภาพคุณไม่ดีคุณก็ไม่สามารถที่จะไปทำสิ่งเหล่านั้นได้เลย แล้วก็แทนที่ปีใหม่จะได้พักผ่อนนู่นไปแอดมิดโรงพยาบาลมันไม่สนุกนะคะยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ยังเป็นห่วงอยากให้คุณดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะสำหรับคนกองที่2นะ มาดูว่ากองที่3นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ พญาสุครีพ พญาสุครีพเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดเพิ่มแต่ที่แน่ๆคุณเป็นคนที่ขยันมากเลยนะ ขยันทำงาน ทำไม่ค่อยได้พักหรอก ติดเจ้าชู้นิดนึงนะเป็นคนมีเสน่ห์จะเรียกว่าเจ้าชู้ก็คงไม่ได้นะเขาเรียกว่าเป็นคนมีเสน่ห์ใครๆก็อยากเข้าหานะ ในส่วนของพญาสุขีพ นะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมีความรู้เผลอๆต้องไปรับผิดชอบงานที่ไม่ใช่ job description ของตัวเองอะเกี่ยวกับการบัญชีหรือการต่างประเทศก็เป็นไปได้เหมือนกันเป็นการถูกร้องขอให้ไปทำมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ เชแดโอ้โห คนกองนี้ไม่ธรรมดานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณ เป็นสายของพระเกจิอาจารย์นะคะ เทวดาประจำตัวนะคะ รวมถึงองค์พญานาคด้วยได้เช่นกันนะคะ ติดคำว่านะคะ <laughs> ใครที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะ โดยเฉพาะการสวดคาถาชินบัญชรนะคะ คาถาชินบัญชร กรณียเมตตาสูตร หรือแม้กระทั่งคาถาเงินล้าน แล้วก็ คาถา พระหุงนะคะ ผลบุญต่างๆอาจจะเป็นเกราะป้องกันให้คุณแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ คนที่ไม่ดีต่างๆ การ ลงทุนเริ่มกิจการใหม่ๆ ก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าจะถูกปกป้องคุ้มครองโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้คนที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีมาก้ำกลายงานของคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ ดีมากๆเลยนะ คนกองนี้อาจารย์อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ใครที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าเพิ่ง กลับจากการ ถือศีลมาเนี่ยค่ะ บุญกุศลยิ่งหนุนนำนะ ทำให้เรื่องติดขัดต่างๆในชีวิตเนี่ยคลี่คลายออกไป แล้วในสิ่งที่คุณไปปฏิบัติมาค่ะ ครูบาอาจารย์ไพ่พรหมญาณท่านบอกว่าให้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะ การอยู่ที่วัดอ่ะก็เหมือนการฝึกปฏิบัติเนาะ แต่โลกของความจริงก็คือโลกที่เราออกมาอยู่ในปัจจุบันในการใช้ชีวิตเจอคน เจอ คนในครอบครัว เจอเพื่อนร่วมงาน เจอสิ่งต่างๆอะค่ะ ว่าเรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น กับเราไหม เราเห็น เราเจอเหตุการณ์เราไม่พอใจเนี่ย เรารู้ตัวไหมว่าเราต้องบริหารจัดการอารมณ์ของเรายังไง หรือว่าต้องเลือกทำสิ่งไหน ถึงจะเป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ แล้วก็ เรื่องของหลักธรรมต่างๆนะ เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วทุกอย่างที่คุณตั้งมั่นตั้งหมายที่จะเริ่มต้นใหม่เนี่ย จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ มาดูว่า ภายในปี 2567 เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณก็คือเป็นกลุ่มสายพระเกจิอาจารย์เทวดาประจำตัวและองค์พญานาคนะคะ ท่านจะให้พรใดกับคุณนะคะ เพิ่มเติมจากที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้แล้วนะ คนกองนี้แบบกำลังบุญล้นจริงๆ ไม่ใช่แค่พระเกจิอาจารย์นะ เทวดาชั้นจตุ ชั้นพรหมชั้นสูงอะค่ะ องค์อินอย่างเงี้ยปกปักรักษาคุณ คุณต้องเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมบ่อย อย่างน้อยก็มีการสวดมนต์ภาวนาและแผ่เมตตา นี่เลยสิ่งที่คุณจะได้ ปาฏิหาริย์ที่คุณร้องขอ ไม่ว่าจะเป็นด้านใด ซึ่งก็ระบุไม่ได้ว่าด้านไหนนะคะ แต่ละคนร้องขอไม่เหมือนกัน ภายในปี 67 นี้ คุณจะได้รับปาฏิหาริย์นั้นแน่นอนค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะในสิ่งที่คุณร้องขอแต่บางคนเขาอาจจะบอกว่าฉัน ปฏิบัติธรรมแหละสวดมนต์แหละแต่ไม่เคยร้องขออะไรเลย ถึงไม่ร้องขออะไรสิ่งดีๆก็จะวิ่งเข้ามาหาในชีวิตคุณนะคุณจะได้รับแน่นอนอยู่เฉยๆก็จะได้รับสิ่งดีๆนะคะ อนุโมทนาบุญและยินดีล่วงหน้ากับสิ่งที่จะได้รับในปลายปีนี้ด้วยค่ะ กอง3ผ่านไปแล้วมาดูกอง4กอง4นี่อาจจะเลือกไว้เหมือนกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณเป็นใครนะคะกอง4 <laughs> เป็นสายเด็กน้อยใครเลี้ยงกุมารทอง เรียกว่าไอ้ไข่หรือพี่ไข่ อะไรแบบนี้ค่ะ รวมถึงของขลังที่เกี่ยวกับการเรียกโชคลาภเรียกลูกค้าอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เขาจะให้คุณกับคุณจะให้ประโยชน์กับคุณ อ๋อเป็นกุมารทอง อาจจะมีลักษณะของคนที่ ค่อนข้างหัวดื้อนิดนึงนะคนที่เลือกกองเนี้ย แต่แบบก็มีคนที่รักและเมตตาอยู่รอบตัวค่ะเพราะว่า เป็นดื้อแล้วมันน่าเอ็นดูอ่ะมันไม่ได้ดื้อถึงขั้นไม่น่าคบหานะคะ โดนสปอยบ่อยอะไรอย่างนี้มาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณกองสี่นอกจากกุมารทองที่คอยช่วยเหลือคุณแล้วมีสิ่งใดมีองค์ใดเพิ่มเติมบ้างนะคะ มาเต็ม กลุ่มนี้น่าจะเป็นสายนักขอพรตัวยง เป็นนักขอพรตัวยงนะคะคือทำอะไรเนี่ยจะเน้นไปเรื่องของการอธิษฐานจิตอธิษฐานบารมีเป็นหลัก แล้วก็ตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณนอกจาก จะเป็นน้องกุมารทองที่คอยช่วยเหลือคุณด้านโชคลาภด้านการเรียกเงินเรียกคน แล้วด้วยก็มีองค์พระแม่อุมานะพระแม่อุมาเนี่ย ถ้ามาขึ้นมารูปแบบนี้คือทุกปางนะคะ แม่อุมาก็จะมีพระแม่ กาลีพระแม่ กามขยะเทวี มีหลายองค์มากๆแต่ละองค์ก็ท่านก็จะมีอิทธิฤทธิ์แตกต่างกันไปบันดาลสิ่งที่ ร้องขอเนี่ยแตกต่างกันไปตามแต่ละปางนะคะลองไปเปิดดูประวัติได้อยากได้แบบไหน ก็เลือกสวดบูชาท่านทั้งปฏิบัติบูชาและอามิสบูชาได้จะดีมากนะคะ รวมถึงบุรพกษัตริย์ด้วยนะ กรมหลวงชุมพรรัชกาลที่9รัชกาลที่5พระนเรศวรพระเจ้าตากสินพระยาพิชัยอย่างเงี้ยได้หมดเลยบุรพกษัตริย์ที่อยู่ ในสิ่งที่อะไรอะในสถานที่เกิดของคุณด้วยเช่นกันรวมถึงเทพเจ้ากวนอูด้วยนะคะสายแข็งสายนักรบฉะนั้น เป็นไปได้ว่านอกจากคุณจะได้รับการ ให้ความช่วยเหลือเรื่องของกัลยาณมิตรเนาะเรื่องของการเงินโชคลาภ ก็ยังได้รับการช่วยเหลือในด้านของการขจัดปัดเป่าอุปสรรคนะคะคนที่ไม่ดีงานที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันใช้กำลังกายกำลังใจสูงเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะสำเร็จบรรลุ เลื่อนขั้นได้นะ แต่ว่าคุณต้องลงมือ ลงแรงสุดจิตสุดใจอะค่ะแล้วคุณจะได้รับ ความสำเร็จนั้นนะให้ขึ้นมาอย่างเงี้ย เรื่องของการขอพรน่ะ คุณจะมี เขาเรียกว่ามีพลังในเรื่องของการอธิษฐานบารมีพรที่คุณขอคุณมักจะได้รับ แต่ มีอีกเรื่องนึงที่ครูไพ่ท่านอยากเตือนอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะคะอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราอะ ไม่ต้องไปขันอาสา ไปทำเพราะว่าทำให้เขาเขาก็จะไม่พอใจต่อให้ผลดีหรือไม่ดี ผลดีก็อาจจะไม่ตกถึงเราแต่ผลไม่ดีคือเรารับผิดชอบเต็มๆหรือว่าการ ค้ำประกัน การที่คนอื่นมาให้เราทำในสิ่งในส่วนของเขาอะค่ะเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าค้ำประกันใครเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะ มาดูว่าคุณจะได้พรใดเพิ่มเติมภายในปี67นี้จากที่อาจารย์ได้พูดไปแล้วนะก่อนคนกองที่4จะจับมาเยอะ <laughs> มีหลุดมาอีกอันนึงอ่ะเรามาดู3อันนี้ก่อน พรที่จะได้รับ พรที่ได้รับจะเป็นเรื่องของกัลยาณมิตรความสัมพันธ์และความรัก คุณ อันนี้คุณจะเจอรักแท้แล้วนะ ใครที่ มีการแต่งงานมีครอบครัวแล้วอะค่ะความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักของคุณสามีภรรยาของคุณจะดีขึ้น ให้ลดเรื่องของการกดดันนะอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะคนเราอ่ะมันไม่ได้ perfect 100% อย่างตัวเราเองบางทีเราทำอะไรเรายังรู้สึกเลยว่า เราไปทำแบบนั้นทำไมเราก็ไม่ได้พอใจในผลของการกระทำของเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็อย่าคาดหวังในคู่ครองของเราว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นตรงตามที่เราต้องการทั้งหมด อันนี้ให้ใช้ความเมตตา กรุณาต่อกันมากๆนะคะความรักก็จะกลับมาหอมหวานอาจจะมีการฮันนีมูนรอบ2รอบ3ในช่วงปลายปีนี้ได้ด้วยในส่วนของคนโสดนะตอนนี้ คู่ของคุณน่ะ ที่เป็นคู่บุญบารมีของคุณที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเอาใจใส่ ให้ความรักความอบอุ่นรวมถึงดูแลทางด้านกายภาพของคุณด้วยเนี่ยเขากำลังจะเข้ามานะคะ เขา เข้ามาจากการขอพรของคุณนั่นเองใครไปขอพรพระแม่ลักษมีไว้เขาว่าแบบไอ้ชุดพระแม่ลักษมีฉันขอสเปคตามนี้อะไรเงี้ยมานะจ๊ะภายในปี67ภายในปี67นี่จะ ตื่นเต้นภายในปี67เนี่ยจะปรากฏให้คุณได้เห็นเลยนะคะคือมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ แต่ว่าถามว่าจะตกล่องป่องชิ้นกันเลยไหมยังนะมันเหมือนเป็นการเปิดตัว ให้เราได้รู้ว่าคนนี้แหละ ที่เขาจะเป็นคู่ของเรา ถ้าเห็นจะรู้เลยจะเข้าใจไปได้เลยแล้วหรือบางคนอะสัมผัสไม่ได้ก็ จะรู้ถึงความ ดูแลเอาใจใส่ความอ่อนโยนความเป็นมิตรที่เขามีกับเราอะค่ะ มันต้องใช้เวลาเนาะเพราะว่าพระรามกับนางสีดาเนี่ยกว่าจะคู่กันได้อะต้องผ่านอุปสรรคมากมายนะคะคู่ของคุณก็เหมือนกันอาจจะเจอความแตกต่างด้านอายุ ด้าน ฐานะด้าน อะไรต่างๆหรือคนรอบข้างหรืออะไรที่มันทำให้ไม่สามารถจะ ครองคู่กันได้ในระยะเวลาที่รวดเร็วนะคะมันเป็นการพิสูจน์รักแท้อย่างหนึ่งแต่คือที่เจอมันเป็นรักแท้นะ ก็ขอยินดีด้วยนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ พี่เปิ้ลขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้นะน้องเจทำหัวข้อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดปกปักรักษาแล้วก็จะให้พรใดภายในปี67นี้นะคะ มาดูคนที่เลือกกองสุดท้าย ตื่นเต้นคนที่เลือกกองที่5นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณ องค์พระแม่ธรณีค่ะองค์นี้มาแรงที่สุดในปีนี้ใครบูชาพระแม่ธรณีนะคะจะมีความมั่นคงมั่งคั่ง ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อบ้านก็ได้ผ่อนได้อะไรอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณถ้าเป็นองค์นี้ มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าคุณอาจจะเป็นคนที่นอกจากจะบูชาพระแม่ธรณีแล้วเวลาที่คุณ <laughs> ทำบุญนะคะคุณจะอุทิศบุญกุศลโดยการกรวดน้ำด้วยนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ปกปักรักษาคุณเพิ่มเติมนอกจากพระแม่ธรณี บ้างนะ โอ้ อันนี้กองที่5นี่เป็นสายนักปฏิบัตินะ นี่ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณนอกจากจะเป็นเทวฤาษีแล้วนะคะ เกี่ยวกับองค์หนุมานและพ่อศิวะด้วยจริงๆแล้วเนี่ยหน้าไพ่อะสื่อถึงผู้ที่ เน้นในเรื่องของการสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิอุทิศบุญ แล้วก็ เชี่ยวชาญในศาสตร์ต่างๆสรรพวิชาต่างๆสามารถ เป็นกองของหมอดูได้ด้วยนะเนี่ยใครที่เป็นหมอดูมักจะเลือกกองนี้คุณเป็นหมอดูที่เก่งนะ เก่งเมตตาปราณีต่อผู้อื่นจิตใจดีมัน ส่วนนี้ค่ะมันทำให้คุณเลือกที่จะดูแลรับผิดชอบคนในครอบครัว ทำทุกอย่างเพื่อให้คนในครอบครัวของคุณมีความสุขยอมเหนื่อยเพื่อคนที่เรารักแบบนี้ค่ะ ดีนะบุญกุศลนั้นจะหนุนนำคุณนะคะทำให้คุณทำงานใดก็ประสบความสำเร็จคิดทำสิ่งใดก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีมีความเฉลียวฉลาด ทำอะไรรวดเร็วว่องไวงานเสี่ยงแค่ไหนคุณก็เอาอยู่ไม่มีงานใดที่ทำไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลย ความเหนื่อยของคุณน่ะมันไม่ได้เกิดจากการหาเงิน คือคุณหาเงินได้หาเงินเก่ง มันไม่เหนื่อยเท่ากับการที่คุณต้องบริหารงานหรือบริหารคนที่เป็นบริวารของคุณนะคะ ก็ลองคุยกันดูกับคนที่คุณดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ท่านอาจจะดื้อหน่อยด้วยวัยที่สูงขึ้นสุขภาพที่เปลี่ยนไปเวลาเราแก่ตัวลงอะค่ะแล้วเราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราเคยทำได้อะ ความหงุดหงิดมันเยอะขึ้นอยู่แล้วแล้วก็ความรู้สึกถึงความมีคุณค่าในตัวเองอะมันจะลดต่ำลงนะคะ คนที่สูงวัยหลายคนอะเขาจะรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ได้มีประโยชน์กับลูกหลาน เขาก็เลย ค่อนข้างจะขี้หงุดหงิด อันนี้ก็มีส่วนก็อยากจะให้คนกองนี้เนาะถ้าใครดูแล คนที่บ้านอยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่คนสูงวัยที่บ้านอยู่อะนอกจากจะ support เรื่องของปัจจัยสี่แล้วนะคะถ้าเป็นไปได้ให้ดูแลด้วยใจนะ ถ้าเรา พูดคำหวานเนาะ ให้ความ เอื้ออาทรอ่ะเหมือนเรารักเขาแสดงออกไปเลยว่าเรารักเขาแล้วก็แสดงให้เขาเห็นว่าเรารู้สึกภาคภูมิใจ ที่เขาดูแลเรามาจนเราสามารถแข็งแรงแข็งแกร่งได้ถึงทุกวันนี้นะคะ ให้ไปตอบสนองในความรู้สึกว่าเขามีคุณค่า ประสบการณ์ต่างๆของเขาอ่ะมีคุณค่าต่อเรา แล้วก็เวลาที่คนแก่ชอบเล่าเรื่องอดีตอะค่ะให้ชื่นชมเขานะคะ แล้วอาการงองแงต่างๆความดื้อไม่ยอมกินยาไม่ยอมไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยจะลดลงนะ ตกลงพรที่จะได้คืออะไรพรที่จะได้คือ อย่างแรกเลยถ้าคุณอยากจะสอบแข่งขัน หรือว่าไปเรียนต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศหรือว่าสอบแบบพวกข้าราชการอะสอบสัมภาษณ์อะไรก็ได้คุณจะชนะนะ คุณจะเป็นผู้ที่ได้รับเลือกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานต่างๆคุณจะเก่งมากๆอ่ะ ได้รับการยอมรับนับถือจากผู้ร่วมงานแล้วก็เจ้านายคุณจะได้ทีมงานที่ดีด้วยนะใครอยากได้หุ้นส่วน partner หรือว่าทำงานเป็นทีมอะค่ะ คุณจะได้ทีมงานที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอวยพรแล้วก็สนับสนุนให้คุณได้รับสิ่งนั้น หาเงินก็หาง่ายเป็นคนที่หาเงินง่ายมีช่องทางการหาเงินที่หลากหลายแล้วก็ เป็นลักษณะที่แบบ ไม่ค่อยเหมือนคนทั่วๆไปอ่ะคนทั่วๆไปอาจจะมีช่องทางการหาเงินที่ standard แต่ของคุณไม่นะเพราะว่าทักษะความรู้ความสามารถของคุณมันโดดเด่น มันก็เลยมีช่องทางการหาเงินที่แปลกกว่าคนอื่นเขาแต่เงินดีนะคะ พรที่จะได้เหรอ ขอดูใบนี้เพิ่มนิดนึงนะอาจารย์สงสัย อ๋อ อันนี้ไม่รู้พรไหมแต่ว่าครูไพ่ท่านสื่อว่าใครที่เจ้าชู้มากๆอ่ะแล้วมีคู่ครองมีแฟนอ่ะ มีดวงนะมีดวงที่แฟนจะหึงมากช่วงนี้ช่วงปลายปีฉะนั้นให้ดูแลเอาใจใส่เขาดีๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องแสดงความสนใจคนอื่นเยอะให้สนใจคู่ของเราแล้วคู่ของเราเนี่ยจะ support ให้เรามีความสุขทางกายใจในสิ้นปีนี้นะคะก็ยินดีด้วยค่ะสำหรับคนกองที่ 5